ก็หลังจากที่เมื่อเช้าเรานกมาจากฟาร์มหอยนางรมใช่ไหมแล้วก็ไปกินติ่มซำไปเข้าโรงแรมเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะโมนี่สวยเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาล่องเรือที่คลองร้อยสายกันก็คือเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์สายหนึ่งร้อยสายเพราะว่าเขาเรียกว่ามันคลองร้อยสายเพราะมันเชื่อมต่อทุกตำบลอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรือหางยาวบริการก็คือใช้เวลาในการล่องเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะพาไปดูแบบว่าวิถีชุมชนแต่ละตำบลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขายังอยู่แถวริมน้ำกันอยู่แล้วก็พาไปจุดไฮไลท์ก็คืออุโมงค์ต้นจากนะครับผมก็ถ่ายรูปสวยๆ ไป
อันนะทางนี้
เปลี่ยนชุดแล้วนะหลังจากที่ไปฟาร์มหอยนางรมมาครึ่งทาง
โดนมรสุมไอ้ร้าน
สรุปแล้วก็คือว่าวันนี้ไม่สามารถกินหอยนางรมสดๆได้คือแบบว่าเช็คเช็คกับร้านนะเขาก็บอกว่าวันนี้เก็บไม่ได้น้ำมันแรงมากแล้วก็ไปไม่ได้ครับเขาแจวส่วนเรา เจ้าส่วนแล้วเอ้ยแจวส่วนเราเอ้ยถูกแล้ว
ต้องขวดไหมเนี่ยขวดเราได้อะไรต่อ
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคำเลยนะ
ทำไมมันถึงโค้งมาเป็นอุโมงค์ล่ะครับ
อ่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติของจากเนี่ยถ้าเราอยู่ข้างในมันจะขึ้นตรงกันหมดเลยเห็นไหมสังเกตดูไหมแล้วว่าเราอยู่ข้างนอกช่วงนี้มันจะไม่มีอะไรรองรับ
อ๋อ
ช่วงกลางนี้จะเป็นคลองเป็นคลองปุ๊บมันก็วนจากเนี่ยพอเราโดนลมโดนฝนมันจะไหวเอ็น
อ่าฮะ
อ่ามันก็อยู่ลักษณะนี้มันก็เอ็นเข้ามาหากันก็กลายเป็นอุโมงค์แค่นั้นเอง แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นจุดขายของที่นี่
นี่คือดอกจากลูกจาก
ลูกจากลูกจากลูกจาก ใบรองยอดตัวนี้เนี่ยเราใช้ทำขนมจาก
อ๋อที่เขาทำขนมจาก
อ่าภาษาพื้นบ้านเขาเรียกนมจากคือตัวนี้ของจากเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันจะหอมติดอยู่ในขนมจากขนมจากที่นี่เลยดังมากในบางนะครับ
อ๋อ
แล้วใบแก่เราเย็บมุงหลังคาอ่าเขาเรียกจากสาคูกระจากเนี่ยนะครับเย็บมุงหลังคานะสมัยก่อนที่นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังคามุงจาก ที่นี่เขาเรียกคลองร้อยสายนะเรา ท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวเชิงรักของตำบลบางใบไม้นะครับเราจะพาล่องแม่น้ำคลองร้อยสายนะเขาเรียกคลองบางใบไม้นะการล่องเรือร้อยสายเนี่ยเราจะพาชมวิถีชาวบ้านริมคลองดูไม้น้ำต้นลำพูต้นจากต้นมะพร้าวต้นสาคูเราออกแม่น้ำตาปีแล้วสุดท้ายเรามาที่ไฮไลท์สุดของที่นี่คืออุโมงค์ทางจากบางใบไม้นะครับอัตราค่าโดยสารถ้าไม่ถึงห้าคนเราคิดห้าร้อยห้าคนขึ้นไปเราคิดหัวละร้อยนะครับถ้าไม่พอใจไม่ต้องเสียค่าบริการ
เออ
ขึ้นได้เลย
<laughs>
ปกติใช้เวลานานแค่ไหนคะไก่
อ่าประมาณชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งเลย
ชั่วโมงครึ่ง
ครับชั่วโมงครึ่งเรือมีทุกวัน
เออ แต่ว่าบางทีเดือนแปดเดือนเก้าน้ำมันจะแห้ง
น้ำแห้งก็วิ่งได้อยู่
แล้วปกติมันมีแบบว่าทั้งกลางวันกลางคืนไหมครับล่องเรือ
อ่ากลางคืนเราดูหิ่งห้อยหิ่งห้อยที่นี่เนี่ยเยอะมากคุณภาพน้ำที่นี่ยังสมบูรณ์อยู่อะทำให้หิ่งห้อยเยอะนะ
อืม ครับ
เราใช้คำว่ากระการตาได้เลยหิ่งห้อยครับสำหรับที่ท่องเที่ยวชุมชนบางใบไม้นะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะติดต่อทางใครคะ
ติดต่อได้อาไก่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ สี่
โอเคเดี๋ยวขึ้นเบอร์
อ่าน้าไก่
ปกติเราจะเป็นเรือพายใช่ไหมครับแล้วแต่รอบหรือว่า
อ่าวันอาทิตย์วันอาทิตย์จะเป็นเรือแจววันอาทิตย์เฉพาะตลาดน้ำจะเป็นเรือแจวแจวเข้าอุโมงค์จากท่านละยี่สิบบาทห้าคนถึงออกหนึ่งลำถ้าเราเหมาลำก็คือหนึ่งร้อยบาท
เป็นเรือแจว อ่า
ฮะไปที่อุโมงค์จากที่เมื่อกี้นะครับ
อย่างเดียว
ครับอย่างเดียวแล้วก็กลับมาขึ้นที่นี่นะคนจะเยอะมากวันอาทิตย์
อ๋อ
โอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณ
มากค่ะ
บาย
ครับ
ไก่ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณคร
มากค่ะ
โชคดีครับโชคดี
ับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านป้ายาหอยสดแล้วนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเราไปฟาร์มหอยนางรมมาแล้วมันก็นกเนาะเพราะว่าช่วงนี้เราไม่สามารถเอาหอยนางรมได้เพราะว่าหนึ่งคือน้ำมันไม่ค่อยเค็มน้ำน้ำมันแบบว่าน้ำจืดเยอะเกินไปมันไม่ค่อยเค็มมันก็เลยหอยไม่ค่อยโตอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คลื่นแรงลมแรงก็เลยอดก็เลยมากินที่ร้านป้ายาเอาละกัน สองราคาแล้วแต่วันสี่สิบวันนี้เป็นสี่สิบกับหกสิบก็แล้วแต่วัน สวัสดีเช้าวันที่สามอันสดใสของเราทุกคนก็หลังจากที่เมื่อวานเราอะใสมากๆจริงๆถึงจะปืนตื่นขึ้นมาก็เถอะก็หลังที่เมื่อวานเราไปล่องเรือป่าจากแล้วเราก็ไปทำธุระตอนช่วงบ่ายแล้วก็วันนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาหาอะไรกินตอนเช้าก่อนละกันนะครับผมก็วันนี้น้ำโมจะพาไปกินร้านที่ชื่อว่า
สดใส
Kens K E N S ก็เป็นร้านร้านอาหารเป็นหน้าตายังไงอาหารประเภทไหนกินยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าน้ำโมเลือกมาก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันละกันนะครับผม นั่นแหละ หิวแล้วหิวแล้วนี่เก้าโมงแล้วยังไม่ได้กินอะไรเลย ก็ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วทุกคนร้านเคนซึ่งเป็นแบบว่าเฮ้ยร้านอาหารแล้วก็เป็นแบบว่ากึ่งคาเฟ่ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากมีวันสบายๆบ้างอยากเที่ยวแนวคาเฟ่อะไรเงี้ยชิลๆก็มาแวะที่ร้านนี้ได้นะครับผมเพราะว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยที่สุราษฎร์มันมีแบบว่าร้านคาเฟ่เต็มไปหมดเลยนะครับผมนี่ให้ดูร้านข้างใน ปึ๊บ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  แล้วก็นี่นโมผู้เลือกร้านของเราซึ่งกีไม่ได้เป็นคนเลือกเนี่ยเพิ่งมาเห็นเหมือนกันแล้วนโมก็ สั่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมึงสั่งอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เป็นแซลมอน smoked salmon egg Benedict
อ่ะฮะ
กับอะไรนี่ละนะ poke bowl
โปเกโบ
ใช่มีกิมจิแล้วก็มีข้าวใช่ไหมมีแซลมอนมีอะโวคาโดแล้วก็ไข่
อ่ะฮะ ร้านนี้คืออะไร
อะโวคาโดปั่น
มึงสั่งไม่รอกูเลยเหรอ
เป็นอะโวคาโดปั่นใส่แอปเปิล อร่อยอร่อยเปรี้ยวๆดีอ่ะไม่เลี่ยนอ่ะ
ที่เมื่อเช้าเราไปกินข้าวมาที่ Kens คาเฟ่แล้วเราก็ไปทำธุระของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ช่วงบ่ายเราก็ว่างเนาะก็เลยเลือกมาแวะที่นี่ครับผมคืออำเภอที่ชื่อว่าขนอมอำเภอที่ติดกับนครศรีธรรมราชแล้วก็ติดกับทะเลครับผมก็เลยมาแวะกันที่คาเฟ่ที่ชื่อว่า Chula beach ซึ่งเป็นเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้งรีสอร์ทด้วยก็เนี่ยข้างล่างเป็นโซนคาเฟ่ก็น่าจะมี activity ให้มาทำแต่ว่าเราไม่ได้พักที่นี่เรามาแบบว่าแวะดูทะเลเพราะว่ามาสุราษฎร์แล้วยังไม่เจอทะเลเลยก็แบบมีไปเจอหอยนางรมเนี่ยทะเลที่แบบไล่เรากลับอะ เป็นแบบว่าคลื่นแรงแดดออกน้ำสวยฟ้าใสก็ถ้าใครอยากมาสุราษฎร์แล้วอยากเจอทะเลก็มาที่อำเภอขนอม
อืม
ได้นะครับผมก็มีหลายมีหลายรีสอร์ทมีหลายคาเฟ่เลยแต่ว่าเรามาเลือกแวะที่นี่เพราะว่านโมเลือกมา
อีกแล้ว
แล้วมันก็สวยดี
อีกแล้ว
ถ้าใครมาไม่ชอบก็โทษนโมนะนี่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  follow me ก็
อะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้คือซูโคส ซูโคส ที่กินสั่งมาก็
ซูโครสน้ำตาลอะนะ
ซูโคสเป็นประเภทของน้ำตาลด้วยแต่อันนี้เป็นชื่อขนม
ชูโรส มันไม่ใช่ชูโรสเหรอ
เออชูโรสเออขอโทษนั่นแหละก็เรากินข้าวมาแล้วไงก็เลยสั่งขนมมากินอย่างเดียวแล้วก็สั่งน้ำมาใครอยากดูเมนูที่นี่ก็ ไปสแกนเอาได้กด pause แล้วก็สแกนเอาแล้วกันแบบว่ากล้องจะโฟกัสนั่นแหละเดี๋ยวขอตัวกินก่อนเพราะว่าถึงจะกินข้าวมาแล้วแต่ยังไม่ได้กินของหวานเลยนะครับก็เดี๋ยวให้นโมไปถ่ายฟู้ดกินของกินก่อน
อ้าว
เขาไม่มีส้อมให้อ่ะอ๋อใช่ใช่หนึ่งอย่างที่ลืมบอกคือที่รีสอร์ทที่เนี่ยแทบจะยังไม่เห็นเขาใช้พลาสติกเลยก็ใช้หลอดล้างใช้หลอดกระดาษ
เยี่ยม
มาเที่ยวทะเลเนาะทุกคนก็นั่นแหละรักทะเล อร่อย ก็เราจะออกจากคาเฟ่ Chula beach มาแล้วทุกคนก็ถนนที่เมื่อกี้ก็คือถนนเส้นจากอำเภอขนอมไปอำเภอสิชลนะผมก็เป็นถนนที่สวยมากๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะผมก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่เที่ยวที่สุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพไปที่ไหนก็ ดูอีกนิดนึงแล้วกันจะจบคลิปแล้วทุกคนเดี๋ยวเจอกัน นี่ก็คือด้านหลังของภูนิสาน่าจะเห็นเป็นแม่น้ำข้างล่างเนาะสวยดีสวยดี ใช่ไหม ก็ตอนนี้ก็ถึงที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะครับผมที่กินบอกก็เรามาแวะกินข้าวกันที่ภูนิสานะครับผมก็เป็นร้านอาหารแล้วก็มีวิวสวยๆให้เป็นแบบว่าเป็นที่แบบว่าเฮ้ยอาหารอร่อยเมื่อกี้กินแล้วก็ประทับใจครับผมแล้วก็มีนี่เป็นแบบว่าวิวสวยๆถ่ายรูปบนนี้ก็ได้หรือว่าเขาก็มีลานให้ชมวิวอยู่ด้านล่างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เผื่อใครอยากมานั่งร้านอาหารชิลๆวิวสวยๆเห็นทั้งภูเขาเห็นทั้งแม่น้ำใครอยากมากินข้าววิวสวยๆอากาศดีๆก็แวะที่นี่ได้ตอนนี้เดี๋ยวขอขับรถไปที่ airport ก่อนละกันเดี๋ยวตกเครื่องเพราะว่าอันนี้ late มา ยี่สิบ นาทีแล้วจากที่ต้องออกจากตรงนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันที่นู่น ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ airport แล้วนะครับผมทุกคนกำลังจะกลับบ้านกลับกรุงเทพแล้วก็จบไปแล้วนะกับทริปปุบปับมาสุราษฎร์นะครับทริปนี้เนี่ยเราก็มาเที่ยวเรามาทำธุระเรามากินข้าวเที่ยวทำธุระ กินข้าวเที่ยวทำธุระเที่ยวทำธุระกินข้าววนอยู่แค่นี้แหละทุกคนก็นั่นแหละก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในสุราษฎร์ซึ่งอยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยสุราษฎร์มันไม่ได้มีแค่แบบเกาะสมุยเกาะเต่าอะไรอย่างงี้ถูกไหมก็แบบมันก็มีสถานที่ที่แบบอยู่บนพื้นแผ่นดิน <laughs> อยู่อยู่อยู่ในตัวจังหวัดเนี่ยแหละครับก็เผื่อใครอยากมาเที่ยวกันก็มาเที่ยวได้นะครับผมก็แล้วก็สำหรับใครที่จะมาเที่ยวเนี่ยก็แนะนำว่าให้เช่ารถนะครับผมว่ามันแต่ละสถานที่มันค่อนอยู่ค่อนข้างห่างไกลกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าใครไม่มีใครแบบว่าขับรถไม่เป็นหรือว่าไม่อยากเช่ารถก็ไม่อยากเช่ารถเพื่อขับเองก็มีบริการแบบว่าเหมารถไปสถานที่ต่างๆในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็สำหรับที่พักต่างๆเนี่ยก็กินเลือกพักเป็นโฮสเทลครับผมที่กินพักเนี่ยชื่อว่า Little พี พี ก็สะอาดดีนะก็โอเค แต่ว่าทุกคนก็ลองดูมันมีเยอะมากเลือกดูละกันนะครับผมก็โอเคนั่นแหละหวังว่าทุกคนจะได้รอยยิ้มจากคลิปนี้ไปบ้างนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วก็รายละเอียดทุกการเดินทางเนี่ยเดี๋ยวยังไงกินทิ้งไว้ให้ใน description ของคลิปนี้ละกันนะครับ
มาตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้กันด้วยนะคะ มีร้านกาแฟแล้วก็มีของกินเต็มเลย ส่วนใครที่มาแล้วก็ไม่รู้จะไปไหน อยากล่องเรืออยากอะไรอย่างงี้ก็ติดต่อที่ตลาดน้ำได้นะคะเปิดวันอาทิตย์แต่ว่าจริงๆเรือเอ่อมีทุกวันเลยล่องได้ทุกวัน ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวใส่รายละเอียดข้างล่างคลิปให้ รับรองว่าสนุก
นั่นแหละครับผมทุกคนเดี๋ยวยังไงวันนี้กินขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับผมว่าเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ทริปหน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันด้วยแต่ว่าก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย